สวัสดีจ้าทุกท่านวันนี้กินเที่ยวกับนายกต้อมจ้าเราพามานี่เลย Avalon นะจ๊ะเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมบรรยากาศด้านในกันเลยจ้า
เดี๋ยวตามเข้าไปด้านในได้เลยนะจ๊ะ มาเลยจ้ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้กินเที่ยวกับนายกต้อมนะคะ แล้วก็ภริยาจอบนะคะ มาเยือนร้านนะคะ เปิดใหม่ในคาเฟ่เปิดใหม่ในพิโลกนะคะ นี่เลยค่ะอ่า อันนี้นะคะเราเรา
อันนี้เรียกว่าเมนูอะไรคะ
สั่ง อ่าอะไรนะ milk toast milk toast นะคะ เป็น signature ที่ร้านเหมือนกันเลยนะคะ
หมุนหน่อยค่ะหมุนหน่อย
อ่าแทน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 แท
อ่าวางเลยค่ะวางเลยค่ะ
น อ่า อันนี้ อาหาร ทานเล่นนะคะ
โอ้
ดับกระหายคลายร้อน คาเฟ่เปิดใหม่ในพิษณุโลกเอวาคาเฟ่นะคะ ก็ อันนี้เราสั่ง เป็นไก่ทอด แล้วก็โกโก้นมชมพูแล้วก็ชาเขียว แล้วก็
อ่ารับประทานกันได้เลยค่ะ
ค่ะ ลุยค่ะลุย
วันนี้เราจะมารีวิวนี่เลยนะคะ อันนี้เป็น เขาเรียกว่าเมนูอะไรเว้ยนี่นะคะ
อันนี้โทส
ฮันนี่โทสนะคะ ขอขนมปังกรอบนะนี่ ใส่ไอติมนิดหน่อยนะคะ อืม อร่อยค่ะ แอมแอมเลย เมนูนี้นี่ขอแนะนำเลยนะคะอร่อยมาก อันนี้โทสนะคะ เยี่ยมค่ะ
และที่นี่ยังมีอาหารหลากหลายไว้คอยบริการอย่างมากมาย หลังจากที่เรารับประทานอาหารเสร็จแล้ว เราจะพาไปชมบรรยากาศภายในร้านกันเลยจ้ะ
สำหรับตรงนี้เป็นไฮไลท์ของร้านเลยนะ มีเรือพายให้ทุกท่านสามารถลงไปพายได้เลยนะ แล้วก็จะแอคท่าถ่ายรูปหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ได้ อ่า นี่น้ำตกสวยมากนะจ๊ะ ขอเชิญทุกท่านมาเที่ยวที่นี่ได้เลย คลิปหน้าเราจะพาไปที่ไหน รบกวนทุกท่านกดถูกใจกดติดตามไว้นะจ๊ะ สวัสดีจ้า